5 ผู้พิชิตโลกยุคโบราณอายุเท่าไรตอนครองอำนาจสูงสุดจนถึงวัยสิ้นชีพ สงสัยกันไหม ผู้พิชิตผู้ยิ่งใหญ่อย่างอเล็กซานเดอร์มหาราช จิ๋นซีฮ่องเต้ จูเลียส ซีซ่าร์ พระเจ้าอโศกมหาราช และเจงกิสข่าน พวกเขาอายุเท่าใดตอนอยู่บนจุดสูงสุดของอำนาจ และตอนสิ้นชีวิต เส้นทางของห้าผู้ที่อยากครองโลกในอดีต บุคคลเหล่านี้เป็นทั้งนักรบ นักการทหาร ผู้พิชิต และมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ พวกเขาอายุเท่าไรกันบ้างนะตอนที่อยู่บนจุดสูงสุดของอำนาจและตอนสิ้นชีพ บางคนพร้อมด้วยอำนาจและสรรพกำลังตั้งแต่อายุยังน้อย แต่บางคนผ่านเรื่องราวอันทรหดก่อนไปถึงอำนาจสูงสุดของพวกเขา ไปดูวิถีแห่งอำนาจของผู้พิชิตห้าคนที่โด่งดังเหล่านี้กัน อเล็กซานเดอร์ อเล็กซานเดอร์เป็นกษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่แห่งมาซิโดเนีย จอมทัพอัจฉริยะด้านการทหารแห่งยุค ปีที่ 336 ก่อนคริสตกาล อเล็กซานเดอร์สืบทอดตำแหน่งราชาแห่งมาซิโดเนียต่อจากบิดาด้วยวัย 20 ปี พร้อมรับมรดกในฐานะผู้ปกครองดินแดนกรีกทั้งมวล 2 ปีต่อมาก็ทรงเปิดฉากสงครามกับจักรวรรดิเปอร์เซียของจักรพรรดิดาริอุสที่ 3 ปีที่ 330 ก่อนคริสตกาล หลังทำศึกขับเคี่ยวกับจักรวรรดิเปอร์เซีย กองทัพกรีกของพระองค์รุกคืบจากตะวันตกมาถึงใจกลางจักรวรรดิเปอร์เซียทางตะวันออก อเล็กซานเดอร์มหาราชกษัตริย์หนุ่มชาวกรีกอายุ 26 ปีทรงพิชิตและสั่งทำลายนครหลวงเพอร์ซอโปลิส เป็นผลให้จักรวรรดิเปอร์เซียอันยิ่งใหญ่ล่มสลายลงอย่างสมบูรณ์ อเล็กซานเดอร์มหาราชสวรรคตในเดือนมิถุนายน 326 ปีก่อนคริสตกาลด้วยวัยเพียง 33 ปี นำมาซึ่งข้อสันนิษฐานมากมายเกี่ยวกับสาเหตุการสิ้นพระชนม์ ทั้งถูกลอบวางยาพิษบ้างว่าเพราะตรากตรำศึกหนักอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับทรงดื่มจัดพระวรกายทรุดโทรมจึงอาจสิ้นพระชนม์ด้วยโรคภัยแทรกซ้อน จิ๋นซีฮ่องเต้ จิ๋นซีฮ่องเต้เป็นปฐมจักรพรรดิและผู้สถาปนาราชวงศ์แรกของจีนที่รวมอำนาจการปกครองเข้าสู่ศูนย์กลางอย่างสมบูรณ์ ต้นกำเนิดตำแหน่ง หวง หรือหวงตี้ ฮ่องเต้ อันหมายถึงจักรพรรดิ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่กว่าอ๋อง กษัตริย์ ที่ชาวจีนเคยใช้ในอดีตก่อน ฮ่องเต้ จะกลายเป็นตำแหน่งที่พระเจ้าแผ่นดินจีนใช้สืบต่อกันมาอีกกว่า 2,000 ปี ราวปีที่ 246 ถึง 247 ก่อนคริสตกาล อิ๋งเจิ้ง สืบทอดตำแหน่งอ๋องต่อจาก ฉินจวงเซียงอ๋อง เป็นอ๋องแห่งแคว้นฉินด้วยวัยเพียง 12 ถึง 13 ปี ระหว่างปีที่ 230 ถึง 221 ก่อนคริสตกาล ฉินอ๋องทำสงครามเอาชนะรัฐใหญ่อื่นๆ ในจีนจนสำเร็จยุติยุครณรัฐอย่างสมบูรณ์ ทุกแคว้นอยู่ภายในการปกครองโดยมีศูนย์กลางคือ รัฐฉิน ปีที่ 221 นั่นเอง ฉินอ๋องในวัย 38 ปีอ้างสิทธิ์อานัตแห่งสวรรค์ เพื่อปกครองแผ่นดินจีนทั้งปวงเฉลิมพระนาม จิ๋นซีฮ่องเต้ หรือ ฉินสื่อหวง เป็นจักรพรรดิพระองค์แรกของจีน แม้จะทรงพยายามอย่างหนักเพื่อเสาะหา น้ำอมฤต ตลอดพระชนชีพหลังจากนั้นเพื่อมีชีวิตเป็นอมตะ แต่สุดท้ายจิ๋นซีฮ่องเต้ก็สวรรคตในปี 210 ก่อนคริสตกาลด้วยพระชนมายุ 49 ปี จิ๋นซีฮ่องเต้วีรบุรุษที่เกิดจากสถานการณ์ช่วงเสื่อมของราชวงศ์โจวตะวันตก รวบรวมเมืองต่างๆ ขึ้นเป็นจักรวรรดิเอกภาพ 3. จูเลียส ซีซาร์ จูเลียส ซีซาร์เป็นแม่ทัพนักปกครองรัฐบุรุษและเผด็จการผู้ยิ่งใหญ่ของโรมัน จูเลียส ซีซาร์ในวัย 40 ปีเข้าสู่ถนนการเมืองด้วยการสร้างพันธมิตรกับปอมเปย์และคลาสซุสปีที่ 51 ก่อนคริสต์กาลขณะอายุ 49 ปีเขาประสบความสำเร็จในสงครามกอล นำกองทัพจากคาบสมุทรอิตาลีพิชิตดินแดนฝรั่งเศสในปัจจุบัน เป็นผลให้อาณาเขตของโรมันขยายไปถึงช่องแคบอังกฤษและแม่น้ำไรน์ นำไปสู่การยึดครองบางส่วนของบริเตน เกาะอังกฤษ อำนาจของจูเลียส ซีซาร์สร้างความไม่พอใจแก่วุฒิสภาที่กรุงโรม เกิดเป็นสงครามกลางเมืองในสาธารณรัฐโรมันขึ้น และเป็นฝ่ายซีซาร์ที่สามารถกำราบฝ่ายตรงข้ามพร้อมกุมอำนาจเหนือวุฒิสมาชิกได้ อย่างไรก็ตามในเดือนมีนาคมปีที่ 44 ก่อนคริสตกาลหลังการครองอำนาจเบ็ดเสร็จในสาธารณรัฐและประกาศตนเป็นเผด็จการตลอดชีพ Dictator Perpetuo จูเลียส ซีซาร์ในวัย 55 ปี ยังไม่ 56 ปีบริบูรณ์เนื่องจากเกิดเดือนกรกฎาคม ถูกรุมสังหารโดยเหล่าวุฒิสมาชิกและคนใกล้ตัวอย่างอุกอาจระหว่างการประชุมสภาซีเนต กระนั้นด้วยบารมีที่จูเลียส ซีซาร์สั่งสมมาตลอดชีวิตเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ให้แก่สาธารณรัฐ เป็นปัจจัยหนึ่งขององค์การเปลี่ยนผ่านจากระบอบสาธารณรัฐ สู่จักรวรรดิในท้ายที่สุดเพราะทายาทของเขาคือออกเตเวียนหรือจักรพรรดิออกุสตุสจักรพรรดิองค์แรกของจักรวรรดิโรมันนั่นเอง 4. พระเจ้าอโศกมหาราช ปีที่ 304 ถึง 232 ก่อนคริสตกาล เป็นจักรพรรดินักรบแห่งราชวงศ์เมาริยะ มีชื่อเสียงด้านความโปรดปรานสงครามและการพิชิตอาณาจักร รวมถึงความโหดร้ายและความบาดหมางกับเหล่าคณาญาติและพี่น้อง ขณะเดียวกันพระองค์เป็นที่รู้จักด้วยบทบาทผู้มีส่วนสำคัญในเผยแผ่พุทธศาสนาไปยังดินแดนต่างๆ นอกชมพูทวีปหรืออินเดีย ปีที่ 268 ก่อนคริสตกาลขณะอายุ 36 ปีพระเจ้าอโศกได้เป็นจักรพรรดิแห่งเมาริยะซึ่งขณะนั้นเป็นอาณาจักรทรงอิทธิพลที่สุดในอินเดียจากการวางรากฐานของพระอัยกา คือพระเจ้าจันทรคุปต์ก่อนเถลิงราชสมบัติพระเจ้าอโศกได้กวาดล้างบรรดาพี่น้องทั้งหมดเพื่อกำจัดเสี้ยนหนามทางอำนาจของพระองค์ จากนั้นทรงขยายอำนาจอาณาจักรออกไปกว้างไกลกว่าเดิม ทำให้จักรวรรดิเมาริยะในสมัยพระองค์มีอาณาเขตตะวันตกถึงดินแดนอัฟกานิสถาน และตะวันออกถึงอ่าวเบงกอลในบังกลาเทศ พระเจ้าอโศกมหาราชปีที่ 260 ก่อนคริสตกาลวัย 44 ปีสามารถพิชิตอาณาจักรกอลิงคะในสมรภูมิริมแม่น้ำดายาแต่เกิดสำนึกบาปเมื่อแลเห็นคนนับแสนสิ้นชีพในศึกนั้น จึงปวารณาตนขอเลิกล้มการทำสงครามและล้างผลาญชีวิต ก่อนจะสิ้นพระชนม์หลังอายุล่วง 72 ปี เจงกิสข่านปี 1162 ถึง 1227 ข่านผู้ยิ่งใหญ่แห่งมองโกลปฐมกษัตริย์และบิดาแห่งการรวมชาติมองโกเลีย หนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงในเรื่องการทำสงครามและพิชิตดินแดนที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุด เจงกิสข่าน หรือ เตมูจิน ผ่านเรื่องราวสุดทรหดในวัยเด็กและวัยหนุ่ม ทั้งถูกจับเป็นทาสพรากคู่ครองพ่ายแพ้สงครามและหลบหนีไปพึ่งผู้มีอำนาจมากกว่า ก่อนจะสร้างตัวและสามารถรวบรวมบรรดาชนเผ่าเร่ร่อนที่กระจัดกระจายเป็นกลุ่มทั่วมองโกเลีย ตอนเหนือของจีนและบางส่วนของเอเชียกลางจนเป็นหนึ่งเดียวก่อนสถาปนาอาณาจักรมองโกลได้สำเร็จในปี 1206 ขณะอายุ 44 ปี ไม่เพียงเท่านั้นข่านนักรบองค์นี้ยังแผ่ขยายจักรวรรดิมองโกลออกไปอย่างกว้างใหญ่ไพศาลกว่าค่อนโลก สามารถพิชิตราชวงศ์จินของพวกเจอเชน ที่ครอบครองพื้นที่ทางตอนเหนือและภาคกลางอันอุดมสมบูรณ์ของจีน ปราบราชวงศ์เหลียวตะวันตกแห่งอาณาจักรคาราคิไต บริเวณตะวันตกของจีนก่อนจะกำราบจักรวรรดิควาเรสแห่งเปอร์เซียในปี 1224 ในวัย 62 ปี เจงกิสข่านประสบความสำเร็จในระดับที่ไม่เคยมีผู้นำชนเผ่าเร่ร่อนเผ่าใดจากดินแดนยูเรเซียสามารถพิชิตอาณาจักรอารยธรรมระดับสูงและมั่งคั่งขนาดนี้มาก่อน ข่านแห่งมองโกลสิ้นพระชนม์ในอีก 3 ปีต่อมาหลังการพิชิตควาเรสด้วยสาเหตุอันคลุมเครือระหว่างการปราบกบฏภายในจักรวรรดิ เจงกิสข่านปฐมกษัตริย์แห่งจักรวรรดิมองโกล จากสมุดภาพรวมภาพจักรพรรดิแห่งราชวงศ์หยวน ปัจจุบันเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงไทเป